สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับช่องแม่ตองหุ่นสวยแอนสุขภาพดีนะคะ วันนี้มาแนะนำวิธีการกินโปรตีนโบต้าพีนะคะซองนี้ของเราเลยค่ะสำหรับคนที่เริ่มต้นทานครั้งแรกนะคะ คือแนะนำให้ทาน 1-2 แคปซูลนะคะ 2 สัปดาห์แรกก่อนนะคะ 1-2 แคปซูล 2 สัปดาห์แรกก่อนนะคะ เพราะอะไร เพราะต้องทำให้ร่างกายของเรานะคะ ได้ปรับสมดุลและเขาได้ทำความคุ้นเคย และก็ชินกับสิ่งที่เราจะเอาเข้าไปในร่างกาย เขาจะได้รู้ว่า อ๋อ เนี่ยเรากำลังกินโปรตีนดีๆอยู่นะ แล้วร่างกายเขาจะได้ตอบสนอง เขาก็จะได้รู้ว่า อ๋อ นี่คือสารอาหารดีๆของเรานะ แล้วทีนี้หลังจากเรากินไปได้ 2 สัปดาห์แรกนะคะ หลังจากนั้นเราสามารถเพิ่มจำนวนได้จะเป็น 3 แคป 4 แคป 5 แคป หรือ 6 แคป หรือมากกว่า 6 แคปก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับการต้องการของแต่ละคน เพราะว่าวันนี้ร่างกายของแต่ละคนเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเราใช้งานเยอะไปขนาดไหน ต้องการพลังงานมากแค่ไหนนะคะสำหรับวันนี้ก็เลยมาแนะนำก่อนสำหรับคนที่เบื้องต้นเพิ่งเปิดใจกินโบต้าพีเนาะก็ขอให้กิน 1-2 แคปซูลนะคะ 2 สัปดาห์แรกนะคะ หลังจากนั้นสามารถเพิ่มจำนวนได้และอย่าลืมนะคะ เวลากินโปรตีนไปแล้ว อย่าลืมพกขวดน้ำไว้ติดตัวตลอดนะคะ แบบนี้สัก 6 ขวดหรือเอาขวด 1.5 ลิตร 2 ขวดใหญ่นะคะ เอาไว้จิบระหว่างวันกินให้ได้ 2-3 ลิตรต่อวัน เพราะว่าโปรตีนโบต้าพีของเราเป็นโปรตีนที่เข้มข้นมากๆเลยนะคะ ถ้าเรากินน้ำไม่เพียงพอ จะมีอาการแปลกๆตามมา เดี๋ยวเราจะมาพูดกันต่อในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ